สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลก สวัสดีผู้ติดตามนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนขับรถทัวร์ ชาแนล นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ เมื่อคืนผมออกจากอู่มานะ สองทุ่มครึ่งกว่าๆนะครับ มาถึงแอตตาสามทุ่มกว่า เพราะมารอรับไฟสี่ทุ่ม พอสี่สามทุ่มกว่าจะสี่ทุ่มละ ผมก็นั่งกินกาแฟเนาะ ไกด์โทรบอกเครื่องดีเลย์นะ ตีสองครึ่ง อ่า พอตีสองครึ่ง เราก็ตั้งนาฬิกาปลุกนอนเลย ตั้งนาฬิกาปลุกไปเลย
สี่เก้า
อืม
ปะ
อ่า
กำลังเดินมา
อ่ะ
ไกด์ให้วิ่งมาปลุกก่อน
ฮะ
ไกด์ให้วิ่งมาปลุก
โอ้ย มาถึงตอนนี้นะมันนอนไม่ได้แล้ว นี่ตอนนี้อยู่สนามบินนะครับ รอแขก มายัง
พ่อมากำลังมา
ตอนนี้เราก็อยู่ยังอยู่สนามบินนะครับ รอสักพักก็คงจะมา ตอนนี้ก็ตีห้า ตีห้ากว่าแล้วครับ แขกคน ก็เดี๋ยวไปถึงโรงแรมครับ ไกลคนเก่าแยะ ไกลคนเก่าเจอคนเก่า จอมงี่เง่าเลย
어쨌든 잘 드시더라고. 그래 또 뭐 막 김치랑 또 잔뜩 막 가져오신 거 아니에요 또? <laughs> 옛날에 브루스타도 갖고 오신 분 계세요. 그래서 호텔 방에서 막 김치찌개 해 드시고 막 그랬어요. 모여서 막 소주 한잔 하시면서 고기 구워 드시고. 옛날이죠. 옛날 아주 옛날.
근데 자주 이제 오시게 되면 그 그래도 저도 처음 왔을 때는 이 똠양꿍이라고 있어요. 그걸 못 먹었어요. 뭐 화장품 냄새가 나는 거예요. <laughs> 딱, 딱 진짜 화장품 맛이에요. 근데 먹다 보니까 또 요즘엔 어, 이거 너무 좋아요. 그러니까 다 적응되면 어, 괜찮은데, 그래서 자주 이렇게 오시게 되면 이제 그래도 그거마저도 적응이 돼서 태국 음식도 어, 맛있게 드실 수 있습니다. 그리고 또 어느 나라든 또 그 나라 또 음식 먹, 드시는 것도 여행의 한 부분이라서 정 안 되면.
ครับก็มาถึงโรงแรมจอดรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็ถึงโรงแรมครับ นี่ถนนสรรพวุธนะครับ ถนนสรรพวุธนะครับ รับแขก ไฟตีสี่เอยไฟสี่ทุ่ม พอสามทุ่มกว่าจะสี่ทุ่ม ไกด์โทรมาบอกว่าเครื่อง delay ตีสอง อ่าพอถึงจะถึงตีสอง ไกด์บอก delay เครื่อง delay อีกมาถึงตีสี่ ออกจากสนามบินตีสี่กว่ากับตีห้าเอ้ยตีห้ากว่า มาถึงนี่หกโมงครับ มาถึงโรงแรมนี่โรงแรมไบตัน ไบตันนะครับ โอ้แบบไม่ได้นอนหลับได้นอนเลยนะครับ นี่ถนนสรรพวุธข้างหน้านั้นจะเป็นสี่แยกบางนานะครับนะ มองเห็นอยู่นะ นี่ตรงข้ามโรงเรียนอะไรอ่ะ วิทยา ถ้าไปทางนี้ ถ้ายูเทิร์นตรงนี้เนี่ยยูเทิร์นตรงนี้ ไปในเลี้ยวขวาไปก็จะไปรถไฟสายเก่า ไป คลองเตยนะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะไป สำโรงปู่เจ้าสมิงพรายสำโรง ปากน้ำได้นะครับ ผมก็เดินมาอยู่แถว ถนนสรรพวุธหน้าโรงแรมนะครับ พอส่งแขก ส่งแขกหน้าหน้าข้างถนนนะ แล้วก็ ส่งแขกเสร็จก็ถอยท้ายเข้าไป ถอยท้ายเข้าไปจอดนะครับ ยังดีที่ให้จอดนะครับ บางโรงแรมนี่ก็ไม่ให้จอดเลยนะส่งเสร็จก็คือออกเลย ตอนเช้ายังไม่มีอะไรขายครับ มีขายก็นู่นแหละสี่แยกบางนา แยกบางนา <coughs> นี่แหละครับชีวิตคนขับรถทัวร์ ถ้ารับเข้าไฟดึกอ่ะไฟกลางคืนอ่ะ มันชอบมีปัญหาตรงที่ว่าเครื่องมันรีเลย์นะครับ เครื่องรีเลย์ที่นี่ก็รอเถอะนอนหลับหลับตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่นเพราะว่ามันระแวงไง ถ้าถ้าเรานอนหลับสนิทเนี่ย ถ้าไม่ระแวงเนี่ยก็ เหมือนกับว่าถ้า ถ้าไกด์ติดต่อเราไม่ได้หรือว่า เรา ทำงานเนี่ยตกทัวร์นะ เขาให้เรารับผิดชอบอะนะครับ ค่าเสียหายค่านู่นนี่นั่นนะ เนี่ยคนขับรถได้พูดตรงๆนะ วันละพัน พันคะแนนนะวันละพันคะแนน วิ่งเกาหลีนี่ไม่มีทิปนะครับไม่มีค่าจอดไม่มีทิป นะครับวันละพันก็คือ วันละพันเลยนะครับ ไม่มีอะไรสักอย่าง นะครับวิ่งจีนนี่ยังเออวันละพันก็จริง วันละพันวิ่งจีนนี่ยังมีค่าหัวนะเขาให้ค่าหัวคือหัวละร้อยวันส่งออกนะครับ เก็บทิปหัวละร้อย ดีเมื่อคืนนี้ให้ ยังได้นอนมั่งนะหน่อยนึงเพราะว่าแต่ถึงจะหลับตื่นก็จะได้นอน เพราะว่าให้ ให้เขาเดินใบแอตตาเสียยี่สิบบาทให้เขาเดินใบแอตตาให้ นะครับ ถ้าไม่มีคนเดินใบแอตตาก็แย่ นะครับ นี่แหละชีวิตคนขับรถทัวร์นะครับ มันไม่มีอะไรเสมอต้นเสมอปลาย เจอดีก็ดี เนี่ยผมเจอเกาหลีสองกรุ๊ปแล้วสองกรุ๊ปซ้อนเลยนะ ส่งออกเมื่อวานเนี่ยโอ้เมื่อวานก่อนนี่สิ ส่งออกกลางคืน เสร็จจบงานแต่ เบ็ดเสร็จแล้วเที่ยงคืนเลย ได้นอนนะครับเมื่อวานตื่นมาก็มาล้างรถ ล้างรถเก็บกวาดเช็ดถูภายใน นะครับ แล้วเมื่อคืนก็มารับต่อเกาหลีอีกครับเจอเกาหลีสองกรุ๊ปเลย เนี่ย อันนี้แถวนี้จะเป็นคอนโดซะส่วนมากนะ เนี่ยกรุ๊ปที่สอง นะครับ เดี๋ยววันที่หนึ่งก็เข้า แท็กงานวังทองหลางนะครับเป็นงานวิ่งจีนอย่างเดียวนะครับ พยายามจะทำให้ดีที่สุด คือจะไม่เครียดจะไม่อะไร นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ช่วยดูคลิปให้หน่อยนะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ